คอยฟังไปเด้อแฟนน้องผู้มาจองแต่หัวคำแฟนหมอลำผู้นั่งจองถ้าฟังเรื่องตอนนิทาน ผู้ใดกับเต้าบ้านเมื่อนอนก่อนบ่ทันเห็น ผู้ใดหนีเมื่อนอนตั้งแต่เว้นบ่ทันหอ คอยฟังดูไปนะเด็กเด็กมา แห้งสิกลาน อย่าเฝ้านายเด้อแฟนฉัน อยู่น้ำกันจนหัวเศร้า พุ่นเด้อเจ้า จังคอยเมื่อ พี่น้องเอ๋ย เอ้ยกอลี
แม่นหยังล่ะ
มื่อนี้เฮาคือบ่เห็นอีพอเฮาเอื้อย
ว่าเห็นแล้วอีพ่อออกไปใส่ผู้แต่เศร้าๆพุ่นน่ะมู่ตัวพักกันสังเกตว่าล่ะอีพ่อนี่เป็นไล่ต่างไปได้เดี๋ยวนี้
เป็นไล่ต่าง
ยังว่า
พ่นกับ อีพอเฮานั่น เป็นไล่ต่างบ่คือเก่าบ่คือหลัง
แม่นบ่ล่ะ
แนวไหนบ่เคยเฮ็ดเล่าก็เฮ็ด ไอ้สังเกตบ่ไอ้
ไอ้ก็สังเกตเบิ่งคือกันพล มือเศร้าไอ้ว่าสิไปหาเสื้อผ้ามาใส่ เปิดหาจังใดก็หาบ่พอรองเท้าเก็บไว้ก็หาบ่เห็นไหมล่ะ
มันแปลกอีหลีมือเศร้านี่เด้อ
หน้าตาก็สังเกตคือกัน
มือเศร้านี่ เอ้ยนี่เห็นอีพ่อกับพวกไอ้ขอดไอ้เขียวนี่พากันท่าแป้งแต่งโตออกไปใส่บุหลาตั้งแต่เศร้าๆพูน่ะ
เห็นบ่เห็นบ่
ท่านว่าสู้ไอ้ขอดไอ้เขียวกับพาอีพ่อไปบ่พ่อเล่าเขามาบ้านมาสองจักเถีย
ไปแต่เศร้า
พากันไปใส่
คือบ่มาจากเสีย
โอ้ยพากันจมหยังเนาะล่ะเอ้ยเววเอ้ยพุ่งเอ้ยกอลีเอ้ย
กระจมให้เจ้านั่นแหละ
จมหยังเนาะเนี่ย
เอาเจ้าผ้าอีพ่อไปใส่มือเศร้านี่ไปแต่เศร้าๆพุ่นน่ะ
เอากระจังว่าไปเอาฟืน
เอา ไปเอาฟืนจังได๋คือสิได้ท่าแป้งแต่งตัวฉีดฮอดน้ำหอม
โอ้ยสุดละบ่หูจักหยังเนาะ แล้วบ่ฉีดบ่ท่าบ่เตียงบ่หวีจังได้แล้วนัดผู้สาวไว้กระดอแหม
นัดผู้สาว
เออ
ผู้สาวทางไหนเดี๋ยวนี้ไอ้เขียว
สาวท้องดำ
ฮะ
สาวท้องดำ
สาวท้องดำสาวซาตัวหั่นน่ะ
เอาซาหยังกะสร้างหัวมันเถอะ ล่ะเอ้ยเดี๋ยวนี้แล้วว่าไปเรียนซื่อๆแล้วเอามาพร้อม
แล้วเฮ็ดจังไดไอ้เขียว ฮะเอามาพร้อม
เออ
เอามา
เอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟเยอะพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปจนถึงบางกอกถึ พี่เป็นคนบางนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปป่าจำเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
มันผู้บ่าวสาวน้อย
<laughs> ทองดำ
จ้า
ฮอดบ้านฮอดเฮือนพี่ละน้อง
พ่อเราบอกพี่วิรบู
เดี๋ยวพี่สิพาไปแนะนำเห็นลูกให้เต่าพี่รู้จักมาน้องหลามา
ล
พอเข้ามาตัว
โอ้ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยลูกลูกหลา พอมีแน่มาฝากตัวลูก
แม่นหยังล่ะครับพอ
พอได้แม่ใหม่มาฝากตัวลูก
ฮะ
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 แม่ไหม
แม่ไหม แม่นะลูก นี่คือแม่ท้องดำของพวกเจ้าลูก
แม่
แม่ท้องดำ
แม่ท้องด แม่น่ะลูกมา พากันเข้ามาบัดดี้แม่ท้องดำของเจ้ามาลูกมา
ไปลูก
ไปแม่ละ
แววไปก่อนอ้ายได้แวว
พงพล
แววนั่นล่ะ
ไปโตไป
แววตา
แววไป
แล้วไปโลด
บ่ต้องเกี้ยงกันลูกแววตา
ไปโหลดแววตัวนั่นน่ะ
เข้ามาไหวแม่ของเจ้ามาลูกมา
ไปละไปแล้วก็แล้วดอก
เฮ็ดให้ถือใจอีพอเฮาโหลดแวว
เข้าไปโลดเข้าไป
สวัสดีจ้ะ
แม่ท้องดำสาวแก่
จะมาแก่ๆกะเกิดอะไรคะ ฉันยังไม่แก่ฉัน ย่างมาของฉันดีๆนี่หนูหนู
ไม่เก๋จังอย่าง
อันนั้นก็บ่เอาดอก
เรียกแม่สิคะแม่ทองดำค่ะลูกแม่ทองดำ
ก่อนเลี้ยว
พี่วิรบู
อ่ะแล้วน้อง
แต่เมียตัวมันหน้าพวกนั้นละ
ล
พงพล เข้ามาไหวแม่ท้องดำของเจ้ามาลูกมา
เอาอยู่บ่ไอ้
เอามันแล้ว
เอาให้มันแล้วไป
พี่วิรบูลมันสิคือบละอาย
เดี๋ยวลูกเข้ามาน้องหล่ะ
สวัสดีครับแม่ทองดำ
สวัสดีครับแม่ทองดำ
ลูกผู้ชายนี่ใครแน่
คือว่าจับจังซี่ล่ะโอ้ย
พูดจามีสัมมาคารวะ
เอาแล้วไป
น่าฮักน่าฮัก
จังไดจังมาเศร้า
ห่วยห่วยห่วยท้องดำน่ารักน่ารักน้อง
อุ้ยน่าฮักน่าฮักกับพี่วิรบูล
อ้าวล่ะลูกหล่ะ
มาเป็นตาสั่งเถอะ
จังไหนพ่อก็ได้พามาแล้ว ให้ทุกคนหักคอถนอมกัน ทองดำเพื่อกันนะน้อง
จ้า
ทองดำน่ะหักอายจังได ก็ให้หักลูกของอายจังสั่นคือกัน
พี่วิรบุญมาต้องเป็นห่วง ลูกของพี่วิรบุญทุกๆคนก็ซ้ำลูกของท้องดำคือกันค่ะพี่วิรบุญ
ดีแล้วน้องอาลาแวว แม่ท้องดำของจับมาเมื่อยๆพากันไปแต่งที่หลับที่นอน แล้วก็หาน้อยยากน้อยกิน ให้แม่ท้องดำกินนะลูกนะ
จ้าพ่อ
ไปละ ไป
ท้องดำ
เฮ็ดคืออย่างอีพอเขาบอกกันละแม่กับแม่โลดละ
โอ้ย ไปลูกหลานไป เลยแล้วบอก ไปเลยครับ